I see dead eyes on the verge of suicide.
ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
ไม่ทำอะไรดีกว่า ไปทำอะไรดีกว่า หมดธรรมดาเหรอ อ่า ผมหวยได้เลยนะ ทองถูกแล้วเลยมันตีพัน ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ย ปืนใหม่ skin ใหม่จะเข้ามาตอนไหนวะ
ใครตั้งอันนั้นได้บ้างวะ ตั้งเงินของตั้งได้อะไรอยู่ คนไหนนะพ่อคนนี้เหรอ
โดดไหน
กระโดด โดดเลย โดด กูนึกว่าเพื่อนโดดที่จริงเมื่อกี้เพื่อนมันโดดไม่ใช่เหรอ
กูโดด
ไม่ใช่เมื่อกี้มันขึ้นว่าเพื่อนโดดไม่ใช่เหรอ
กู มึงดูชื่อข้างบนเนี่ย
มึงเหรอ
มึงดูชื่อเดอันดับหนึ่งใครอ่ะ
ไม่มัน กู ไอ้เหี้ยกูรู้แต่กูหมายถึงเมื่อกี้กูเห็นเพื่อนมันโดดเหรอมันส่งให้มึงเหรอ
กูอยู่เลขหนึ่ง มัน มันโดดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งได้โดด
ไอ้ชิบหาย
กูบอกเลขหนึ่งได้โดด เพื่อนมันอยู่เลขสามมันจะได้โดดยังไงล่ะ อ๋อเฮ้ยเมาส์
ไม่ได้ยินเสียงปืนยิงปะ
ไม่ได้ยิน หูหนวก ใครเดินวะอยู่ข้างล่าง
อุ้ยมันมีคน มีคนมีคนระวังเลย บอกให้ระวังเลย
เพื่อน เพื่อนเก็บว่ะ เอามา มีคนแล้วไปฟาร์มตรงคนทำไมล่ะ ยิงกันยับเลย เหมือนเห็นคนว่ะเหมือนเหมือนเห็นคนว่ะข้างหน้า
มันมี
โอ้แล้วกูแยกมาอยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยวกูไป เกมดู กระเป๋าให้กูดิเกม
นี่ไง เนี่ย
นะ
นี่
thank you
มึงรู้จักกระเป๋าไหมนะ
ก็เก็บแล้วไง
มันอยู่บนบ้าน
บ้านไหน
ไม่รู้อ่ะ ตรงนี้มีเกาะสอง ใส่เกาะยัง มีเกาะยัง
โหเก็บหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไหน
ข้างหลัง ข้างหลังมึงอ่ะ สวย <laughs> ไอ้เหี้ยมาทางข้างล่างข้างหลังเลย
ไอ้เหี้ยมึงกับกูยิงสลับกัน
เออไง
ไอ้เหี้ยชิบหาย
เวเลย ดีนะกูเห็นแม่งวิ่งออกมาจากตามหลังมาพอดีเลย โอ้โหเล่นโหมดแรงแม่งลดเอาลดเอาเลยไอ้เล่นโหมดแรงนี่แม่งไม่ลดเลยคนเนี่ย
เอา โอเค ไอ้เพื่อนที่มันแย่งปืนเพื่อนกูเหรอ
กูได้แล้ว
เอาเหรอ นี่ไอ้คนที่มีรูปหัวใจอ่ะ ห้ามแย่งปืนเพื่อนเรานะเพื่อนเราชื่อดารุมะ
โดนลัดเฉยเลยอ่ะ
ใครรักเพื่อนเรา ไอ้นี่เหรอ อย่าวิ่งเกาะกลุ่มกันดิไม่ชอบเลย ไปดูดารุมะดีกว่าโอ้ดารุมะมันชื่อแพนด้า เอ็กซ์ ดี เว้ย
มีคนยิงกันวะ ให้เพื่อนเก็บไปเลย
เกมใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นหาอะไรเพื่อนแม่งเก็บคนเดียวเลยเนี่ย ไม่แบ่ง
มึงวิ่งไปดิก็กูด่ามันเมื่อกี้ วิ่งไป มึงได้ยิงแน่นอน วิ่งไปหลังบ้านนี่เดี๋ยวหลังบ้านใหญ่เนี่ย เดี๋ยวจะฝั่งนู้นจะมีคน
ตกใจ เพื่อนไปไหนวะนะ
เดี๋ยวดีแล้ว ไว้เกมเพื่อนหายหมดเลย
พี่บียิงอะไรอ่ะ
กินเห็ดดิ กินเห็ดดิ เดินมาแล้วอ่ะ
ไม่กิน ไม่หิว
กล่องยานะเก็บดีข้างหน้า
กระเป๋าเต็ม น่าจะไม่มีคนหรอกมั้งนี่ โอ้ ได้เกาะสี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเหลืออีก
หกคน
มันเหลืออีกสามคนเอง
สาม สามคน
ไม่นับเราดิ
ก็ใช่ไง ไม่นับ
เหลืออีกสาม
ก็เหลืออีกสาม
อีกอีกที่เดียว
คนละตี้หรือเปล่า
มั้ง อย่ายิงดิ
เขาเรียกว่ายิงเรียกไง ยิงเรียก
ขี่มอเตอร์ไซค์หามันที่เกม ไปรับพี่ผีด้วย
บีก็วิ่งมาตามหลังอยู่เนี่ย
เฮ้ยเกมเพื่อนเพื่อนโดนคน เกม สองคนไหนเกมเพื่อนโดนลุมสองคน เร็วๆ
ใช่เหรอ
กูบอกให้ขี่มอเตอร์ไซค์มึงไม่เชื่อกูมึงเห็นพี่ผีขี่มอเตอร์ไซค์ไหมนะ
ใช่เหรอ
เพื่อนโดนลุมสองคนอ่ะกูบอกเลย
เพื่อนโง่จริงเลย
เออ สองคนเลยอยู่ตรงเพื่อนอ่ะ พี่หมี ระวัง ขี่ไปดิ นั่นน่ะมันวิ่งมาแล้วน่ะข้างหน้าน่ะ สองตัวน่ะ มันมีสองตัวอีกตัวนึงเก็บของอยู่
อีกตัวอยู่ไหน รอวงบีบเลย เสี่ยวมีลูกซอง อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน โอ้โห เรียบร้อย
ชนะ พอยังอ่ะ
ไม่ได้ยิงเลยอ่ะสังหารแค่สามตัวเอง
That brand new Gotti, fuck a cop car. Got the club moving like a golf cart. She gon' like me when I'm hotter like a Pop Tart. Ay, I don't even chop it now, I'm a pop star. Ay, fuck that man you been with, girl, he basic. Ay, I can see right through him, I got lacy. Ay, Saka got these glasses and they Ray-Bans. They let me see the future like I'm Raven.